ร้านนี้แหละร้านนี้แหละหนูเห็นในโทรศัพท์ของเยอะมาก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
ป้าหนูไปดูลิปสติกก่อนนะ
ครับ
ป๋าเหรอ ตังเมื่อกี้หนูได้ยินเหมือนแม่ไหมลูก
ได้ยินค่ะ
หนูทาสีนี้สวยไหมป้า
น่ารักมากเลย
งั้นหนูขอ2 อันนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย cushion อันนี้ cushion ก็หมด อุ๊ยแป้งอันนี้ก็หมด โลชั่นอันนี้หนูเอา2สูตรได้ไหมป้า
อยากได้อะไรหยิบเลยเดี๋ยวป๋าจ่ายให้
ป๋าใจปั้มซะด้วย
อันนี้ของหนูเปิดหรือเปล่า
ใช่ป้าหนูลืมเลยนะเนี่ย
เอ้ยเด็กขี้ลืม
ว้ายตายแก่แล้วยังไม่เจียมมาหลอกเด็ก
อุ๊ย มีกันแดดดีเซ่ไดฟูกุด้วยงั้นหนูเอา4 ซองเลยนะป้าจะไปเผื่อเพื่อนที่โรงเรียนด้วย
เอาเลยครับ
น้องตังหนูต้องตั้งใจเรียนนะลูกอย่ามีแฟนเด็ดขาดนะ
ค่ะแม่
พ่อกับลูกอยู่ไหนกันเนี่ย
สวัสดีค่ะลูกค้า
ป๊าพาลูกมาเลือกของอะไรนานขนาดนั้นแม่นั่งรอจนหิวข้าวแล้วเนี่ย โลชั่นซื้ออะไรตั้ง2 ขวดนี่ป๊าลิปสติกให้ลูกทาทำไม cushion อะไรเนี่ย เอาไปเก็บให้หมดเลยป๊าไม่มีอะไรจำเป็นเลยสักอย่างให้พาลูกไปซื้อของทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีชอบตามใจลูกตลอด
แม่ แม่หนูขอซื้อกันแดดไดฟูกุได้ไหม
เป็นเด็กเป็นเล็กจะหัดทาทำไมมันไม่จำเป็น
แต่กันแดดมันจำเป็นนะแม่เพื่อนหนูใช้กันทุกคนเลยนะแม่หนูไปโรงเรียนตากแดดทุกวันอยากทากันแดด
ซื้อให้ลูกเถอะกันแดดมันจำเป็นจริงๆ
ก็ได้
ว้ายตายแล้วเขาเป็นพ่อลูกกัน คิดอะไรแบบนั้นเนี่ย